คนฉลาดที่ขาดความดี คนนั้นจะเป็นอันตรายสุดท้ายเขาจะเบียดเบียนตนเองด้วยการกระทำของเขา พวกเราทั้งหลายที่มาเนี่ยสังเกตดูคนไหนฉลาดถ้าขาดความดี จะเอารัดเอาเปรียบออกจากที่ประชุมส่งเสียงดังถือว่าตนเองเป็นพระเอกเป็นฮีโร่ ได้ ทำการล่วงเกิน ระบบระเบียบของครูบาอาจารย์นั่นเกิดจากคนฉลาด แต่คนโง่ จะทำอันตรายแก่คนอื่นก็ทำไม่ได้มาก จะทำอันตรายแก่ตนเองก็ทำได้น้อย เพราะว่าเขาไม่มีความฉลาดพอ คนโง่เป็นคนที่น่าเป็นห่วงแต่ไม่มากเท่ากับคนฉลาดที่ขาดความดี ทีนี้เรามาดูคน พวกเธอทั้งหลายที่นั่งกันเป็นแถวนี้ไม่แน่นะ โตมาอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีก็ได้ อาจจะได้เป็นผู้แทนราษฎรก็ได้ อาจจะได้เป็นผู้ว่าราชการก็ได้อาจจะเป็นนายอำเภอก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวไร่ชาวนาก็ได้ แต่ใครจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าขาดศีลขาดธรรมมีแต่ความฉลาด เธอขาดความดี เธอจะเป็นอันตรายถ้าเป็นผู้ว่าราชการก็จะเป็นผู้ว่าราชการที่ เอาเปรียบเบียดเบียน สังคมบ้านเมืองของตนเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตาม เพราะเหตุนั้น เรามาลองฟังดู บางคนอาจจะไปบวช เป็นมหานะ ที่เมืองอุบลราชธานี มีหมู่บ้านหนึ่ง อยู่ใน ลุ่มทางใต้ปากแม่น้ำมูลใกล้ไปทางฝั่งแม่น้ำโขงปากน้ำมูล สมัยก่อนนู้นเมื่อเกือบ100 ปีผ่านมา เมืองอุบลนั้นก็เป็นบ้านป่าบ้านดงเหมือนบ้านเรา เด็กบ้านนอกเหมือนพวกเราเนี่ย เรียนหนังสือเก่งมากคนหนึ่ง ในพวกเราเนี่ยมีคนเรียนหนังสือเก่ง บางคนอาจจะหัวทื่อมากปึ๊ก ปึ๊กบางคนอาจสิปอง คนปองที่เรียนหนังสือเก่งๆนั่นน่ะ อาจจะเก่งแต่ไม่ดีไม่งาม แต่คนหัวทื่อๆ หัวปึ๊กๆอาจจะดีจะงามก็ได้ ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายแดง เรียนหนังสือสอบได้ที่หนึ่งตลอด พ่อแม่ทำนา ปีหนึ่งสอบได้ที่หนึ่ง ต่อมาครูก็เห็นว่าหัวดีมากเด็กชายแดง ให้เรียนทีเดียว2 ชั้นลองดู สอบผ่านชั้นป.1 ก็ขึ้นป.2 ครูเห็นว่าเก่งมากก็ให้เรียนพร้อมกับป.3 วันนี้เรียนป.2 พรุ่งนี้ไปเรียนป.3 บางทีครึ่งวันเรียนป.2 อีกครึ่งวันเรียนป.3 ภาคเช้าไปหาเที่ยง เรียนป.2 ภาคบ่ายไปหาค่ำเรียนป.3 เธอสอบปีนั้นได้ที่หนึ่งทั้งสองชั้น เก่งไหม เก่งมากๆเลยสมัยก่อนนั้น ไม่มีป.5 ป.6 ป.7 เมื่อผ่านได้ที่หนึ่งถึงสองชั้นปีเดียว ก็เรียนปีสุดท้ายป.4 ก็ได้ที่หนึ่งอีกเหมือนกันเก่งกว่าเขาหมดในจังหวัดไปสอบแข่งในจังหวัดได้ที่หนึ่ง เด็กชายแดงเก่งมากแต่พ่อแม่ยากจน พ่อแม่ทำไร่ทำนามีควาย 2-3 ตัว ทำนา หมดปัญญาที่จะให้ลูก ได้เล่าเรียนหนังสือ ครูประจำชั้นครูในหมู่บ้านก็มาบอกโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย ให้ลูกเจ้าเรียนหนังสือซะมันเก่งหลายเบิดจังหวัดบ่มีผู้ใดทอ เสียดายเด้ว่าซั่นอยากให้มาเรียนหนังสือ ในที่สุดพ่อแม่ก็บอกว่าข่อยบ่มีเงินตัวข่อยสิเฮ็ดจังได๋ลูกข่อย ข่อยทุกข์ข่อยยาก ครูก็ขอไปไหน ขอไปเรียนจะไปส่งให้ แต่พ่อแม่ก็เป็นห่วง ห่วงลูกสุดที่รักว่าเมื่อเขาส่งไปเรียนแล้ว เป็นเจ้าเป็นนายกลัวลูกจะลืม ถ้าอย่างไรเสีย เอาลูกไปบวช เอาลูกไปบวช ส่งลูกไปบวชเรียนเพราะว่าบวชนั้นได้อบรมศีลธรรมการที่ส่งลูกเข้าไปบวชเรียนนั้นเด็กชายแดง ปีนั้นเรียนนักธรรมชั้นตรี สอบได้ที่หนึ่งของจังหวัดอุบล เก่งมาก ต่อมาปีที่สองลองให้เรียนสองชั้นนักธรรมโทธรรมเอก สามเณรแดงได้ที่หนึ่งอีกเหมือนกันทั้งสองชั้นปีเดียว เก่งมากเลยพ่อแม่นี่ดีใจลูกเรียนหนังสือเก่ง ดีใจมาก ต่อมาอีกสามเณรแดงก็เรียน มหา ประโยค1 2 3พร้อมกันควบ แล้วก็ขอสอบในปีนั้นผ่าน เป็นมหาแดง มหาแดงสามประโยค มหาแดงมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่าเด็กหญิงแพง สาวแพงเนี่ยก็ซอยแม่ ซอยพอ น้องสาวในเฮ็ดหน้า ได้ข้าวได้ปลาได้อะไรมาขาย หมื่นละ2 บาทหมื่นละ50 สตางค์สมัยก่อนมาถึงหมื่นละ2 บาท เก็บเงินไว้ให้ลูก เก็บเงินไว้ให้อาย เณรมหา จบที่เมืองอุบลสามเณรแดงถูกส่งเพราะว่าสอบได้ที่หนึ่งตลอด นี่คือคนฉลาดนะคือคนดีคนเก่งยังไม่ดียังไม่ดี หลังจากนั้นไปเรียนกรุงเทพ สามเณรแดงสอบมหา4ประโยค5ประโยค6ประโยคขอเรียนควบปีละ2ชั้น2ชั้น ไม่นานนัก สามเณรแดงก็ เป็นมหา9ประโยค จบวิชาการที่จะเรียนในทางศาสนาพุทธ เป็นมหา9ประโยคตั้งแต่เป็นเณร พระเจ้าแผ่นดินก็เป็นเจ้าภาพบวชเป็นเจ้าคุณ ที่นี่เมื่อสามเณรแดงเรียน ประโยค4ประโยค5ประโยค6จะเขียนจดหมายมาหาพ่อหาแม่ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพบูชาของลูก คิดถึงพ่อถึงแม่เหลือเกิน แม้จะมาอยู่เมืองกรุงเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ จะอยู่ดีกินดีแค่ไหนก็ตาม เมืองฟ้าอมรรัตนโกสินทร์ไม่สามารถจะรบ ร้าง กินโคลนสาบควายอยู่กลางทุ่งกลางท่า ลูกอยากจะกลับมากราบพ่อกราบแม่ คิดถึงเหลือเกินแต่ก็ยุ่งอยู่ในการเรียน เขียนจดหมายมาเดือนละครั้ง บางทีก็2 เดือนครั้งพ่อแม่อ่านแล้วก็คิดถึงลูกบางทีก็นอนร้องไห้ แม้ว่าลูกจะได้เป็นมหาแต่ก็คิดถึง ก็คุยกัน2 เท่า เมื่อเรามีเงินมีทองบ้าง เราจะไปเยี่ยมลูกเราที่กรุงเทพ ต่อมาถึงประโยค7สามเณรแดงเขียนจดหมายมาขอเงิน พ่อแม่ ว่าจะไปเรียนต่อฝ่ายโลกเทียบ จะให้เก่งภาษาฝรั่งจะเอาเสื้อเนปริญญามาฝากพ่อแม่ แต่จำเป็นจะต้องใช้เงิน พ่อกับแม่คุยกันเหตุจังใดเฮาว่ามีเงิน ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าขายคุ้ยบักดอนเฮา ขายอีตู่อีก ขายบักดอนขายให้เบิด ส่งไปให้ลูก หลังจากนั้นเฮาเฮ็ดจังใดจังสิได้คุ้ยมาเฮ็ดนา ส่วน เมียก็บอกว่า เฮาบ่มีคุ้ยเฮ็ดนาเฮาเฮ็ดจังใด ไปเซาไปยืมเอาเขาจ้าง ซุ่มนี่ขายซะก่อน บักดอนอีตู่อีเล่นี่ขายเบิด ขายได้เงินรวบรวมได้300-400 บาทก็ส่งไปสมัยก่อนมันไม่แพง ส่งไปให้ลูก บอกว่า หยาดเหงื่อแรงงานทั้งหมดของแม่ของพ่อ ได้หล่อล้อมรวมกันมาเป็นเงินเป็นทองเพียงเท่านี้ พ่อไม่มีอะไรจะให้ลูก พ่อจะยอมอดทนกัดกินก้อนเกลือ แม้จะทุกข์ยากลำบากเพื่อลูกของพ่อของแม่ขอให้ลูกของพ่อของแม่จงตั้งใจเรียนหนังสือ ในที่สุดได้รับจดหมายของพ่อของแม่พร้อมกับเงิน สามเณรมหาดีใจสมใจนึกก็เข้าไปเรียน ปีนั้นสอบประโยคพิเศษมัธยมก็ได้ที่หนึ่งเอก เรียนเก่งมากจบ ต่อมาคนทั้งหลายเห็นว่าสามเณรมหานี่แกเก่ง ก็มีคุณหญิงคุณนายในกรุงเทพนายพลนายพันยื่นมือเข้ามา มาขอเป็นผู้อุปถัมภ์หายากคนอย่างนี้ก็ส่งให้อยากได้อะไรก็ส่งอาหารกินดีๆมีแต่ของดีๆมาให้ ในที่สุดจบประโยค9จากประโยค7 8 9เมื่อสามเณรมหา ได้เงินได้ทองจากนายพลนายพันจากคุณหญิงคุณนายชาวกรุงเทพสนับสนุนเพราะความที่ท่านเรียนเก่ง สามเณรมหาสามเณรแดงก็เริ่มห่างการเขียนจดหมายมาหาพ่อหาแม่ ปีนั้นพ่อแม่คอยอย่างกระวนกระวาย ได้รับจดหมายฉบับเดียวว่าได้รับแล้วเงินที่พ่อและแม่ส่งไปให้ ลูกได้รับเงินนี้ด้วยน้ำตา คิดถึงความยากลำบากของพ่อของแม่ในทุ่งในท่า ลูกจะพยายามตั้งใจเรียน ลูกจะนำ ตระกูลของเราให้มีชื่อเสียงโด่งดังจะเอาเสื้อเนปริญญาพร้อมทั้งประกาศนียบัตร ปริญญาธรรมเอกอุเก้าประโยค มาให้พ่อแม่ได้ชื่นชม จดหมายฉบับนั้นเป็นฉบับสุดท้าย จากนั้น1 ปี พ่อแม่ไม่เคยเห็นจดหมายของสามเณรมหามาอีกเลย คิดถึงเวลาใดก็เอาจดหมายเก่าฉบับนั้นมาอ่าน อ่านไปน้ำตาร่วงน้ำตาไหล กลางคืนก็คุยกันบ่แม่นลูกเฮาไข้บ่บ่แม่นลูกเฮาบ่สบายบ่ หรือว่าล่มหายตายไปแล้วคือบ่มีจดหมายเนาะ3 ปีให้หลังจดหมายไม่เคยมีอีกเลยเพราะว่าสามเณรได้เงินเยอะแยะ เขาชื่นชมยินดีสามเณรมหา จบประโยค9พระเจ้าแผ่นดินบวชให้กลายเป็นเจ้าคุณ ยิ่งเต็มไปด้วยคุณหญิงคุณนายรถเก๋งเข้ามาจอดท่านเจ้าคุณก็หน้าใหญ่ใจโต ลืมพ่อลืมแม่อยู่ในทุ่งในท่าความฉลาดที่ขาดความดี พ่อและแม่นี่เป็นห่วงเพราะว่าทุกๆปี เมื่อสามเณรสอบประโยค4 5 6 7สามเณรจะพยายามมาบ้าน มาหอดบ้านแม่เอ้ยอย่ากินขั่วแม่งที่นู่นดิ อย่ากิน แกงจุจีใส่หน่อไม้ดิอยู่กรุงเทพมันบ่มี พ่อแม่เนี่ยเข้าใจสิ่งที่ลูกชอบสิ่งที่ลูกอยาก ไปหามา จากนี้มาอีก3 ปี พ่อและแม่ไม่เคยเห็นจดหมายของลูก เวลาใดได้แม่งจีนู่น ขุดจุดจีได้เบาได้ผักหวานไข่จักจัน ขึ้นหอดลูกเขาดีเนาะเท่าเนาะ ลูกเขามักแนวนี้ บาทนี้เป็นอย่างน้อจึงบ่มีจดหมายมา พ่อและแม่ตลอดทั้งเด็กหญิงแพงนี่ก็โตมาเป็นสาว คือหอดอายมามายามบ้านจักเถือ ได้อาหารดีๆน้องสาวก็พูดถึงพูดกับพ่อกับแม่ อายกับบ่มา มาหากับบ่มาจักสิฝากไปให้จังไดคือหอด ต่อมาอีกมีชาวบ้านเดียวกันไปกรุงเทพ ได้ไปพบไปเห็นไปอาศัยอยู่ใกล้ๆวัด กลับมาบ้านมาเล่าให้ฟัง ตาเสี่ยงสีเราไปทำงานกรุงเทพ โอ้ยว่าสัน มหาแดงได้เป็นเจ้าคุณ ป่าเอ้ยลุงเอ้ยจะแม่นเป็นตาอ่อนซ่อน เกิดเป็นมือรถเก๋ง มีแต่รถเบนซ์รถเก๋งยังไงมาจอดมีแต่เจ้าแต่นายเอาของมาถวายสักการะบูชา กุฏิหลังบากใหญ่ เป็นตาอ่อนซ่อนจะแม่นเจ้ามีบุญนอเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่ได้ยินนี่น้ำตาไหล มีบุญหรือมีบาปเนาะเนาะ เว้ากันกลางคืนเฮามีบาปหรือมีบุญเท่า คันแม่นลูกเฮาได้เป็นเจ้าคุณมีเงินมีทองหลาย มีแต่คนห่มคุณแหน มีแต่รถเก๋งมีแต่รถเบนซ์ไปจังซั่น เป็นหยังจังบ่มีจดหมายมาหาพ่อหาแม่ เป็นหยังลูกเฮาจังบ่เว้าถึงเฮามีบุญหรือเฮามีบาป พูดกันไปกลางคืนนอนร้องไห้ไปเฮาอาจสิมีบาปก็ได้เนาะเฒ่าเนาะ เลี้ยงไงแล้วคุณเฒ่าบ่มีเพิ่นอาจสิลืม ตาสีนี่ไปกรุงเทพเวลาใดกลับมาก็มาเล่าให้ฟัง ในที่สุดพ่อและแม่ก็ทนไม่ได้ เฮาไปยามลูกเฮาเถาะเฒ่าเอ้ย กรุงเทพบ่เคยไปจักเทื่ออาศัยบักสีนี่ล่ะ อาศัยบักสี ในที่สุดสองพ่อแม่นี่ก็ไปยืมเงินชาวบ้าน เอานา ไปจำ เป็นค่ารถนั่งรถไฟเข้าเมืองอุบล ไปขอเงินน้ำลูกเข้ามาใส่หนี้ เข้าไปยามลูกสาวแพงน้อยๆที่เป็นน้องเนี่ย น้องน้อยๆสาวแพงนี่ก็ดีใจ ข่อยก็สิไปน้ำเจ้าได้แม่ ข่อยสิไปน้ำเจ้าอยากเห็นกรุงเทพ ไปโลดหลาไปยามอ้าย เฮาเอาหน้าเนี่ยไปจำนองเอาเงินค่ารถ ขอเงินน้ำอ้าย บางที่ข่อยสิได้เสือใหม่ๆให้อ้ายซื้อให้อยู่กรุงเทพมีแต่แนวดีๆสองผัวเมียกับลูกสาวก็เตรียมตัวได้เงินแล้วหาของต้อนของฝากไปหาขุดแมงจีนู่นไปหา ผักหวานหาไข่มดแดงอาหารบ้านนอกจะไปต้อนลูกชายในกรุงเทพ ส่วนน้องสาวก็เหมือนกันในคืนนั้นนอนกันไม่หลับคืนจะไปรถไฟมาถึงใหม่เมืองอุบลสถานีรถไฟมาถึงวารินชำราบ รถไฟเขาออกเวลาตอนเย็นๆในกลางคืนวันนั้นก่อนที่จะสว่างพ่อและแม่นอนไม่หลับ กระส่ายกระสับอยากให้มันแจ้งไวๆจะได้ไปขึ้นรถไฟไปยามลูกสาวแพงน้องสาวล่านี่ก็เหมือนกัน คิดไปไกลเธอคิดว่าไปเห็นเมืองฟ้าอมรรัตนโกสินทร์ที่เจริญพี่ชายเราเป็นเจ้าคุณคงจะมีเงินซื้อเสื้อผ้างามๆให้เราใส่เราจะได้เห็นกรุงเทพ เช้ามาสว่างมาก็เตรียมตัวเดินทางจากหมู่บ้านจ้างเกวียนเข้าไป ขี่เกวียนเอาของฝากของตอนปลาแดกบองปลาแห้งอาหารมันนอก ใส่ไปเบิดแนวใดลูกมัก ก็ไปรอที่สถานีรถไฟ เมืองอุบล พอตกเย็น 2 ทุ่ม รถไฟก็ออกเปิดวูดเปิดวูดวูดออกจาก สถานี สามพ่อแม่และลูกก็นั่งรถไฟมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ไปสว่างกรุงเทพหัวลำโพง จากนั้นก็เอาเงินเนี่ยที่จ้างค่ารถให้ตาสีผ่อมตาเสี่ยงซีกับผ้าไป ขึ้นรถแท็กซี่ไป วัดอยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางนู้น ข้ามสะพานพุทธไปก็ไปถึงวัดไปถึง ก็พอดีนี่แล้ว วัดเจ้าคุณมหา เจ้าคุณคนมาเต็มไปหมดเลย เอาของมาถวายในงานวันเกิดได้เงินเป็นแสนๆมีแต่เจ้าแต่นาย สองพ่อแม่กับลูกสาวก็ไปถึง ทีนี้จะเข้าไปหามีคนกันอย่าเข้าไป เห็นคนบ้านนอกพลุงพลังแม่ใหญ่เนี่ยก็เคี่ยวมาแขวดำแม่เล่าคนบ้านนอก พอใหญ่นี่ก็ใส่หมวกอีโบเอาออกยาใหญ่ คนกรุงเทพเห็นเขาก็เหม็นสาบทีนี้มีสามเณรคนบ้านนอกไปอยู่กับท่านเจ้าคุณ สามเณรทองคำ เณรทองคำเห็นโอ้ เลี้ยวเบื้องหน้าคือคนภาคอีสานบ้านกูแท้นอ เลี้ยวเบื้องหน้าสาวแพงแล้วใหญ่เป็นสาวแล้ว คือหน้าเจ้าคุณแท้ ก็ไปถาม เจ้ามาแต่ไสพอใหญ่ครั้งแรกก็พูดภาษาไทย คุณโยม โยมมาจากไหน ทั้งสองคนพูดภาษาไทยไม่เป็น พอออกมาแต่เมืองอุบล พากันมาแต่เมืองอุบลมา นำรถไฟ เณรทองคำก็ถามเป็นภาษาลาวว่ามาหาไผพอใหญ่ มาหาลูกไส้ มาหาแดง ผู้นี้แม่นไผผู้นี้เป็นน้องสาว สามเณรทองคำนี้ก็ รีบไปกราบ ขอโอกาสเจ้านายที่เฝ้าอยู่ไปกราบ เพราะว่าท่านเจ้าคุณ กราบ มีคนมาหา เป็นคนบ้านนอก หน้าตาเหมือนท่านเจ้าคุณนี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มีคนแก่สองคนตายาย คงจะเป็นพ่อเป็นแม่ท่านบอกอย่างนั้นจะมาเยี่ยม ขอเข้าพบได้ไหม ท่านเจ้าคุณไม่พูดภาษาลาวเลย ย่านเขาดูถูกว่าเป็นลาวข้าวเหนียว กลัวว่าเขาจะดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นคนบ้านนอก ก็บอกสามเณรว่าไปบอกเขาก่อนอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมายังไม่มีเวลาแขกเยอะ สองพ่อแม่นั้นนั่งรออย่างกระสับกระส่าย ก็เห็นสามเณรทองคำออกมา พ่อใหญ่ก็ถามเห็นอยู่บ่ล่ะเณรน้อย เห็นมหาแดงบ่ เณรนี่ก็มานั่งลงทำหน้าเศร้าๆสามเณรเนี่ย แกสงสารแกสงสารแทน แกบอกว่าพ่อใหญ่เอ้ยถ่าเพิ่นจังหน่อยเด้อเห็นอยู่ดอกมหาแดงอยู่ใน เพิ่นให้ถ่าจักน้อยแขกหลาย แขกของท่านเปลี่ยนหน้ากันไปเดี๋ยวรถเก๋งคันนั้นมาเดี๋ยวรถเก๋งคันนี้มาเอาเงินเอาทองเอา ของ ที่เรียกว่าของขวัญวันเกิดไปถวายท่าน รอจนเช้าจนสาย จนสายแล้ว นางสาวแพงนี่ก็บอกแม่ พ่อเจ้าบ่หิวบ่ข่อยคืออยากกินข้าวแท้ ทั้งสองนี่ก็บอกว่าอดเอาล่ะเอ้ยเอาของตอนไปให้อ้ายเจ้าสะก่อนจังกินเข้าไปกินได้เห็นหน้าอ้ายเห็นหน้าอ้ายเจ้าคือสิกินแซ่บ ก็รอคอย จนสายจนเที่ยงสามเณรทองคำก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกท่านเจ้าคุณครับ ให้สองตายายมาได้หรือยังเดี๋ยวก่อนสิ ในที่สุด สามเณรทองคำนี่ก็ ร้องไห้ออกมา สงสารสองพ่อแม่กับลูก ร้องไห้ว่าทำไมทรมานพ่อแม่เหลือเกิน กลัวเขาจะดูถูกว่าเป็นลาว พอมาสามเณรทองคำบอกว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพากันกินข้าวซะอย่าถาเพิ่นแขกเพิ่นหลายหลายเจ้ากินซะก่อนพ่อใหญ่แม่ พ่อและแม่นั้นกล้ำกลืนฝืนทน คิดว่าทำไมลูกจึงเป็นอย่างนี้ นางสาวแพงก็เหมือนกัน คนฉลาดที่เรียนได้ที่หนึ่ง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 ตลอดมาทำไมจึงเป็นอย่างนี้ กินข้าวไม่ลงน้ำตาไหลสามเณรทองคำแกก็ร้องไห้สงสาร ในที่สุด จนบ่าย เกือบจะค่ำ พ่อและแม่ก็ปรึกษากัน เหตุจังใดเฮาบ่ได้เข้าพ่อลูกเฮาจักเถื่อ นางสาวแพง เว้าขึ้นมาเลยพ่อ อันใดก็จังใดก็เป็นลูกเจ้าลูกเฮา อ้ายข่อยไปโลดเป็นหยังพอ เข้าไปโลดเป็นหยัง สิไปถ่าเห็นอย่างผู้อื่นเขาก็ยังเข้าไปได้ เขาบ่แม่นพี่แม่นน้องแม่นพ่อแม่นแม่เพิ่นสิว่าจังใดก็ว่าโลดพากันไป ไม่ฟังเสียงเลยคิดถึงลูกกลางคืนนั่งรถไฟมาทั้งคืนไม่ได้นอน กลางวันอีกต้องมานั่งแตวอยู่ริมศาลาท่าน้ำ ทำอย่างไร ในที่สุด ก็ พากันลุยเข้าไปเลยพาคนเข้าไป ไปถึงไปกราบโอ้ยลูกหลาอีแม่เอ้ย ลูกหลาพ่อเอ้ยจะแม่นมาหายากเนาะท่านพูดเข้าไป มาหาแดงไล่เลย ไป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 โยมมาจากไหน ไม่เคยเห็นหน้าออกไปรอก่อนโยมมาจากไหน เพิ่นอาย เพิ่นเห็นพ่อแม่เว้าเล่า เพิ่นอยากอาย เพิ่นอยากอายในพ้นในพันเพิ่นอยากอายคุณหญิงคุณนาย โบกมือไล่แม่สามเณรทองคำไปไหนปล่อยมาทำไม ไล่ไป ไปรอก่อนยังบอกว่าไม่ว่างรอซะก่อน ในที่สุดสองคนนี้ก็กราบ น้ำตานองหน้า พร้อมทั้งน้องสาวก็ถอยออกไป ออกไปก็ไปร้องไห้ใส่กัน ร้องไห้ นี่เนาะลูกเข้าคนสลาดเสียแห้งเลี้ยงปูปลาสินตอน บัดเทือเลี้ยงไงแล้วคุณเฒ่าพันบ่มีเนาะ ร้องไห้กัน ร้องไห้ไปให้มาก็คิดได้ นางสาวแพงว่าพอเอ้ยแม่เอ้ยเมื่อเถาะ บ่มีอ้ายก็บ่เป็นหยังข่อยสิเลี้ยง ข่อยสิเลี้ยงเจ้าทุกข์ยากส่ำใด ข่อยก็สิบ่ถิ่มบ่ปาข่อยสิให้เจ้าทั้งสองเนี่ย ตายอยู่ในอ้อมกอดของข่อยไปเถาะแม่เอ้ยพ่อเอ้ยเมื่อซะอย่ามาถูกมายาก นางสาวแพงเนี่ยแกไม่ได้หนังสือ แกเรียนจบชั้นป.2 สมองแกไม่ดีหัวไม่ดี แต่แกดีกว่า แกมีความกตัญญูกตเวทีมากกว่า ก็ให้สามเณรทองคำ นี่หน่อยเอ้ยคอยฝากของไว้ให้แน่เด้อ ไว้ให้เจ้าคุณไว้ให้อาจารย์เจ้าเจ้าสิไปใส่พ่อใหญ่แม่สิเมื่อ สามเณรก็ร้องไห้เหมือนกันสงสาร ในที่สุดเณรนี่ก็ไปเรียกรถแท็กซี่ เอารถแท็กซี่เนี่ยไปส่งเณรก็ ไปส่งขึ้นรถจ่ายเงินให้พร้อมบอกแท็กซี่ว่าให้ไปส่งที่หัวลำโพงนะ รถไฟเมืองอุบลยังไม่ออกมันออก 4 ทุ่ม รถแท็กซี่ก็พาไป พ่อแม่และลูกไปถึงสาวแพงนี่ก็สวมวิญญาณคนกล้า บ่ต้องอาศัยไผเลยบอกพ่อแม่นั่งอยู่นี่ข่อยสิไปซื้อไม่เคยมากรุงเทพทีนี้ฉลาดสาวแพงไม่กลัวละ ได้เงินก็เดินก็ไปซื้อตั๋วรถไฟ ไปลงเมืองอุบลเขาก็ขายให้ เขาก็บอกว่าให้ไปตู้เบอร์ที่เท่านั้นเท่านี้จูงพ่อจูงแม่ไปขึ้นรถ รอวันที่รถจะออก พากันไปบ่นไปร้องไห้น้ำลูกโอ้ยความเป็น ต่อขยุ่งแล้วแมวสีสังมาคนว่าแม่น ผัดสมากายเป็นตอกมันกาเล้าหลึมทอยพญาเนาะบ่มีความหูบ่มีความดีอีหยังเสียแห้งเฮี้ยนว่าเก่ง ร้องไห้ไปบ่นไปลูกสาวก็ออยพ่อออยแม่ พ่อแม่เอ้ยเจ้าอย่าเป็นทุกข์เจ้าจะห้องอย่าไห้เมืองอุบลบ้านเฮายังมีข่อยสิเลี้ยงเจ้าดอก ข่อยสิย่อมเป็นข่อยเป็นขาเป็นถาดทุกอย่างเอาเงินมาไถหน้าเฮา เมื่อรถไฟเปิดปูดออกจากกรุงเทพผ่านอยุธยากรุงเก่า พ่อและแม่ก็มองดูซากสลักหักพัง ไฟไหม้ที่พม่าเผา ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาก็มอดไหม้ จากน้ำมือของคนที่ขาดศีลขาดธรรม จิตใจของพ่อของแม่ที่หล่อหลอม รวบรวมเป็นลูกออกมาเลี้ยงลูกจนใหญ่จนโตให้หมดทุกอย่าง บัดนี้หัวใจของพ่อของแม่ยิ่งกว่าถูกไฟเผาที่กรุงอยุธยาพินาศไหม้ ร้องไห้ไปตามรถไฟ มหาแดงขึ้นได้บาทเนี่ย พ่อแขกทั้งหลายเริ่มกลับเมื่อแล้ว งานเพิ่งก็แล้วแล้ววันเกิดคนที่เมื่อแล้ว ขึ้นได้บาท คิดว่าโอ้ยพ่อแม่กูอยู่จังไดบาทไทยแขกนี้แล้ว เรียกสามเณรทองคำมา ทองคำเอ้ยทองคำมานี่ สามเณรทองคำมา ใส่แล้วเท่านั้นไปใส่ สองพ่อแม่ข่อยอยู่ใส่เจ้าไปบอกเพิ่นมาไปมันเพิ่นได้กินข้าวได้อาบน้ำบ่ สามเณรทองคำพูดไม่ออก กล่าวแล้วก็ร้องไห้เอาแต่ร้องไห้ จะร้องไห้แทนสองพ่อแม่ร้องไห้ มหาแดงก็ถามว่าเจ้าไห้ให้หยังดีนี่เจ้าเป็นป้าบ่ข่อยถามเจ้าเป็นหยังเจ้าจังบ่บอก สามเณรทองคำบอกว่าผมพูดไม่ออกน้ำตามันท่วมหัวใจทำไมท่านเจ้าคุณทำอย่างนั้น สองพ่อแม่กับน้องสาวของท่านทนไม่ไหวเอาข้าวให้กินก็กินไม่ได้ สองสามคำเอาแต่ร้องไห้กลับไปแล้ว ขึ้นรถแท็กซี่กลับป่านนี้รถไฟออกผ่านอยุธยาแล้วมั้งป่านนี้หรือมิฉะนั้นก็ถึงสระบุรีแล้ว มหาแดงลืมตัวเลย ลุกปึ้งปังขึ้นได้ ผ้า ไม่ห่มคลุมเลยพาดบ่า มือเศร้าสยามบาดฝ้าว แลนไปน้ำพอน้ำแม่ เอิ้นพ่อของฉันไปไหนแม่ของฉันไปไหนวิ่งออกมานอกรถแท็กซี่ก็หยุด มันจะหยุดแล้วในกรุงเทพสมัยก่อน 3-4 ทุ่มมันหยุดวิ่งแล้ว มหาแดงก็เห็นแต่เรือ เรืออยู่ท่าน้ำจะขึ้นแท็กซี่ไปข้ามฝั่งมันก็ช้าไม่ทันใจ จะตามพ่อแม่ไปที่หัวลำโพงเมื่อนึกได้ เห็นแต่เรืออยู่ที่ท่าวัด ก็ลงไปได้เรือก็พายก็พายเลยพายความแม่น้ำเจ้าพระยา พายไป พายไป ในขณะเดียวกัน ด้วยความบาป ที่ได้ทำกับพ่อกับแม่นั้น ความฉลาดที่ขาดคุณงามความดีมันเผาผ่านตนเอง เกิดมีเรือหางยาววิ่งมาจากทางเหนือน้ำวิ่งมาอย่างเร็วเลย ไม่รู้อะไรมาบังหูบังตาทั้งที่ไฟของเรือก็เปิด เรือของท่านมหานี่ก็พายไปในกลางแม่น้ำเรือหางยาววิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็ชนโครมลงไป ผ่ากลางลำเรือลำนั้นจมลงไปใน แม่น้ำเจ้าพระยาอันเชี่ยวกราก ภาพ ของมหาแดงก็หายวับไปกับลำเรือ ข่าวโจทย์ขันว่าวันเกิดเจ้าคุณ เมื่อวันเกิดเสร็จเจ้าคุณก็ถึงมรณภาพ ถูกเรือหางยาวชนเรือเจ้าคุณ หาศพไม่พบ จักแม่นเหงือกปากแหลแข่ปากกวงข้างใดดึงเล่าลงสู่ว่างบาปกรรม พวกเธอจำไว้ให้ดีนะมาบวชแล้วคนใดทำกับพ่อกับแม่อย่างนี้ระวัง บาปหนักนี้คือความฉลาดที่ขาดความดี พี่เลี้ยงแถวนั้นบอก ลูกหลานให้เข้าร่มหน่อยมันแดดมันแดดนี่แถวเนี้ยย้ำมาพี่บักหลานย้ำมาทั้งหนาแถม ย้ำทั้งหนาทั้งหนา ทั้งหนา ย้ำเข้ามาทั้งหนาพี่บักหลานมันฮ้อนแดด ตรงไหนมันแดดเธอก็หลบ ตัวเล็กๆให้เธอพักผ่อนอย่าไปทำอะไรเธอนะ เธอยังเล็กแต่เธอก็เก่งอายุ8 ปี ใครจำเรื่องราวนี้ได้บ้าง จำได้นะ เธอทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนมหาแดง คนฉลาดที่ขาดความดี มันเป็นอันตรายมากมันจะบาปจะกรรมอย่างนั้นมันจะบาปจะกรรมอย่างนั้นมันจะบาปจะกรรมอย่างนั้นมันจะบาปจะกรรม